Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ ยามเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรีนะครับ เช้านี้นะครับผมเจอพี่โต้งแวบๆนะครับกำลังปั่นจักรยานตามมานะครับ พี่โต้งไซม้านะครับนะฮะโอ้โหยังได้ถ่ายรูปทันกับพี่โต้งเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงแรงครับพี่ ครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ ในวันสุดท้ายของการทำงานปีสุดท้ายนะฮะก่อนจะส่งปีหน้านะครับนะฮะแล้วก็หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระกันนะครับ เชิญครับรับพรพระกันนะครับยามเช้าครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง ชยสิทธิธนังลาภังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุ จวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุสาธุ ครับ นี่ครับมา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ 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 Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
เดี๋ยวก่อนจ้ะ ใจลืมใจ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุค่ะ
Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ
สาธุ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
สาธุค่ะ
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่เจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายมีความสุขตลอดกาลนานเทิน วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของปีนี้นะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับเรื่องคนยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจกันไปนะครับอุ๊ยตายลืมไป ใส่ชุดฟ้าวันศุกร์อันนี้องค์กรให้ใส่นะครับแต่วันนี้พิเศษกว่าครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดเหลืองครับไปปลูกต้นไม้นะฮะ เปิดเส้นทางใหม่นะครับ ถนนเส้นทางลัดระหว่างประชาชื่นนะฮะถนนร10ประชาชื่นสู่ ศูนย์ราชการนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่แถวบริเวณไซม้านะครับหยุดยาว5วันไปไหนกันนะฮะเล่าสู่กันฟังบ้างผมก็อยู่แถวกรุงเทพเหมือนเดิมแหละครับนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ